นะจุดที่สามนะ อันนี้ก็คือเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ทำตำแหน่งของครึ่งของเส้นโค้งนะเราจะวางยังไงนะเราก็ต้องใช้มุมด้านซ้ายของแบตเตอรี่เนี่ย นะค่อยๆไถขึ้นมานะ นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราก็มาทำจุดจุดปลายทางคือตรงนี้นะครับ ทำมาไล่มานี่นะครับ ทำย้ำเส้นครับ เห็นโครงสร้างแล้วพี่ก็ทำย้ำเส้นนะครับ ทำง่ายๆนะครับ
นี่ก็เป็นนักเรียนช่างกี้ราชบุรีนะครับ สอนแกะลายตรงลายโค้งโดยอาจารย์สมศักดิ์โมครัตน์นะ นะครับ ด้วยปัตเตอร์เลียนยี่ห้อวอล พิเทเลอร์ แอล ไอ ไร้สายนะ นำเข้าจากอเมริกานะครับ ช่างกี้ก็เรียนตัดผมชายนะครับสามสิบวันนะ
มองไม่เห็นหน้ากี้เลย เดี๋ยวเอาเอารูปชัดๆ กี้
ยากไหมกี้
นิดนึงค่ะอาจารย์
เธอคุยกับประชาชนหน่อยสิ เธอจะซีเรียสมาก นิดนึงนี่คือหมายถึงว่าชิวๆทำได้
ประชาชน สวัสดีประชาชนเราสู้ตาย
เพื่อประชาชน
อืม ประชาชนเห็นไหม
เต็มสองตาเลยเนี่ย
ของมันชัดเส้นไม่ตึงหนังไม่ตึงมันจะไม่ค่อยชัด ขยับนะขยับพื้นที่ให้มันตึงหน่อย
พูดเหมือนพรรคเพื่อไทยอีกแล้ว
พอประมาณพอประมาณอย่าให้มันอย่าให้มันอ่า
ไม่เห็นพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนะครับทำเพื่อประชาชนอย่างเดียว
อ่า อ่า ทำเพื่อประชาชน
อย่าเพิ่งพูดเรื่องพรรคการเมืองนะกำลังถ่ายวิดีโออยู่ครับพี่น้อง เสียว กำลังถ่ายวิดีโออยู่
ก็ทำลักษณะนี้เลยนะเติมเส้นให้ชัดใช่ไหมครับนะ ก็ ทำลักษณะจิ้ม เติมเส้นให้มันชัด ชัดขึ้นต่อไปก็ ตีโค้ง
ดูครับ อาจารย์สมศักดิ์แทบจะสิงเข้าไปในร่างแล้ว ดูครับ ครับต้องจับมือเรียนกันขนาดนี้นะครับ มันถึงจะทำได้นะ ไม่งั้นก็จะทำไม่ได้
โอเคครับ ไป ไปมานี้ครับ อันนี้ก็เริ่มจากจุดนี้ครับ
เรียนรู้ไปด้วยกันครับพี่น้อง
โอเคครับ ลงมีดครับ
อืม
สวย
ดาเมจวนลงอีกครับเนี่ย นี่ดาวอะไรดาวมีไว้เบิ่งหรือว่าดาวค้างฟ้าครับคุณกี้ ช่างกี้
ดาวมฤตยู
ดาวมฤตยูเหรอ มันจะปั่นป่วนนะมันจะวิปริตนะมาลามฤตยู จะทำให้ อ่าดวงเมืองมันวุ่นวายนะช่วงเนี้ย
ดาว ดาวเสาร์
ดาวเสาร์ หรือว่าดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสตอนนี้ confirm มาก
ดาวพฤหัสใช่ไหมวันนี้ดาวพฤหัสก็ปั่นป่วนเหมือนกัน <laughs> ดาวพฤหัสหมายถึงเรื่องการศึกษานะครับการเล่าเรียนและ หมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองด้วยนะ
อ่า
นะครับดาวพฤหัส ขึ้นอยู่ที่ลัคนานะครับจะไป เล็งอะไรดีนะครับดาวพฤหัสจะไป ตก ภพเรือนไหนนะครับมันก็จะส่งผล ไปตามตามเรื่องตามราวนั่นแหละ เราคุยกันเรื่องตัดผมหรือคุยกันเรื่องดวงเมือง เราคุยเรื่องโหราศาสตร์นะช่างกี้เขาเป็น หมอดูภาคยิปซีนะใครอยากจะดูหมอกับช่างกี้ก็ติดต่อหลังไมค์มาได้ ไม่ไม่เรียกร้องค่าดูนะดูแบบ ตามอัธยาศัย
โอเคนะฮะ เยี่ยมมากครับผมนะฮะสุดยอดสุดยอดช่างกี้นะฮะ
ครับผม
ก็ ฝาก ฝากให้รุ่นน้องๆหน่อยช่างกี้ นะผลงานช่างกี้เป็นไงบ้าง
ก็ใครสนใจนะคะตอนนี้
นะ
สนใจอะไรล่ะ
สิบสิบแปดวัน
เออนะฮะเรียนกี่วันแล้วนะ
สิบแปดวันนะคะ
สำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขาดูอยู่อ่ะเขาอยากจะมาเรียนอ่ะนะเขาจะได้แบบทำยังไงนะฮะอันนี้ช่างกี้เรียนกี่วันแล้ว
สนใจ สิบแปดวันค่ะ
เออนะฮะ
สิบแปดฝน
เออ
แต่
ช่าง
เรียนสิบแปดวัน
ว่าเรียนแกะลายได้ สองรอบ
สองรอบอ่า
สองรอบกับอาจารย์สมศักดิ์
ครับ
แล้วก็สองรอบกับอาจารย์ใหญ่
ครับอ่าหลาย
ค่ะ
ช่างช่างกี้คนละเรืองเมือง คนเลืองเมืองไหม
ตอนแรกตอนแรกมาเรียนนี่คิดยังไงถึงมาเรียน ตัดผมตัดผมชาย
เอ่อ
ช่างกี้นะฮะ
ช่วง ช่วง อยากอยาก
อยากเปลี่ยนอาชีพอยากเปลี่ยนงาน
อยากอ่าอยากเปลี่ยนงาน
เออ
อยากมีอาชีพเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ใช่
อืม
ลายตัวนี้จะเป็นลักษณะ อันนี้รูปรูปลักษณะรูปดาวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดาวขาวนะ ดาวขาวนะครับ ดาวขาวลักษณะของดาวขาวเนี่ยจะมีการขึ้นลักษณะใช้มีดโกนขึ้นก็ได้ และตัวจิกขอบขึ้นนะครับนะมันก็จะชัดในเรื่องของขอบนะ อันนี้ก็คือดาวเส้นโค้ง อันนี้ก็คือเป็นเส้นโค้งมาผสมกับลายดาวพื้นฐาน ส่วน star นะดาวแฉก อันนี้เป็นดาวห้าแฉกนะครับ ลักษณะเบื้องต้นนะครับทำให้ดูแล้วก็มี frame มี frame ของ กรอบดาวนะครับ มาใส่ไว้รอบนอกเห็นไหมครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของดาวห้าแฉก ดาวห้าแฉกเนี่ยเกิดจาก พื้นฐานเลยก็คือเกิดจากเส้นจุดจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่จุดที่ห้านะครับ แล้วก็เกิดจาก รูปรูปสามเหลี่ยมนะฮะคือนี่รูปสามเหลี่ยม นะวีคว่ำนะครับ แล้วก็รูปสามเหลี่ยม นะลักษณะรูปสามเหลี่ยมวีหงายนะครับ จะมีทั้งหมดอย่างละห้า นะครับ อย่างละห้ารูปมาผสมกัน ก็เลยเกิดมาเป็นรูปทรงดาวห้าแฉกในตำนานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมนะสำหรับ ใครอยากจะเรียนตัดผมนะครับนะก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับนะสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ครับผมนะแล้วก็ฝากกดไลค์ช่อง YouTube อาจารย์ใหญ่เยอะๆนะครับ วันนี้ผมอาจารย์สมศักดิ์กับช่างกี้นะครับ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่า
เบอร์สองใช่ไหมคะ
จิก ตัด fast fade จิกจิกขอบ fast fade ก่อน fast fade นะฮะเราก็จะจิกขอบนะครับ จิก